สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้เรามาตรวจสภาพรถ ซี เอ็น พี นะครับ ก็คือพี่น้องคริสเตียนของเรานั่นเองนะครับผม แล้วเราเดินเข้าไปดูข้างใน ครับสวัสดีครับพี่มิโกะ สบายดีเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะวัดสบายสบายดีค่ะพระเจ้าอวยพร
ก็วันนี้มาก็ อยากจะมาอ่า อ่าขอให้เป็นพยานในเรื่องของการที่ได้ได้รู้จักกับพระเจ้าเนาะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งคุยกันอีกทีนึง
โอเคค่ะค่ะ
ครับผม เชิญครับ
นั่งแบบบรรยากาศสบายๆเนาะ
ครับนี่แหละนั่งตรงนี้แหละ
ค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
ก็สวัสดีอีกรอบเนาะ
ค่ะ
อ่าพี่มิโกะก็ เป็นพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ที่คริสตจักรสกลนครเนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้ว พี่มิโกะเมื่อก่อนก่อนที่จะได้รับเชื่อในพระเจ้าเนี่ย เคยทำอาชีพอะไรมาก่อน
ค่ะ ก็เป็นหมอดูค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเคยเป็นศิลปินมาก่อนด้วย
อ๋อ
ตั้งแต่เป็นสาวเลย
ที่เหมือนที่เหมือนที่พี่เอารูปนี้มาให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
โอ้ นี่ครับ
ค่ะ
เนี่ย
นาคาพยากรณ์
รูปรูปของคุณมิโกะนะครับ
ค่ะ
เป็นนาคาร
นาคาพยากรณ์
นาฏราชในโอ้โหราพยากรณ์เนาะ
ค่ะ ค่ะอยู่กับพญานาคค่ะ
โอ้ เมื่อก่อนเป็น
ค่ะ
เรียกว่าเป็นหมอดูเนาะ
ค่ะแม่หมอเลยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะทั้งสวดอะไรสารพัดนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่นตอนเป็นสาวแรกๆค่ะ
ครับ แล้วคิดยังไงถึงได้มาเชื่อในพระเจ้า
ค่ะ
คิดยังไงครับ มีใครไปประกาศ
ก็ มีคนประกาศให้ก็คือเขาเป็นร่างทรงค่ะเป็นร่างทรงที่เป็นร่างทรงพระแม่อุมานะคะแล้วก็ไปดูดวงกับเรา
ครับ ครับ อ๋อครับ
ค่ะ ไปดูดวง
แล้วเราเกรงใจเขาหรือยังไง
ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกเขาเพราะว่าเขาตั้งตำหนักใหญ่
อืม
แล้วก็แฟนเขาก็เป็นอ่าร่างของ พ่อศิวะค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราก็เข้าใจเพราะว่าเราก็อยู่สายนั้นอยู่แล้ว
อืม
เราก็อยู่กับพญานาคเราอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
คือคนที่เขามาประกาศเขาก็เป็นหมอเหมือนกัน
ใช่เขาเป็นหมอดูมั้นเขาเขาไม่ใช่เป็นเขาเป็นหมอหมอทรงอะค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า
โอ ครับ ครับ
อยากจะมาดูดวง
ครับ
แต่จริงๆเขาอาจจะอยากจะมาบอกเราก็ได้
มาประกาศ
ค่ะ
คือเขารู้แล้วล่ะว่าพระเจ้าดีเขาก็เลยอยากจะ
ค่ะ
เอาสิ่งที่ดีมามอบมาให้กับเรา
ค่ะ มาให้เรา ค่ะใช่
ครับผม
ค่ะเราก็กลัวเราก็คิดในใจเอ๊ะนี่เขายังไงนะแต่รู้แต่ว่าเขาเคยทำตำหนักแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้าเลยไม่ไม่รู้
ครับ
ค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมในการที่เขามาชักชวนเรา
ก็เขามามาดูดวงกับเราที่
มารับเชื่อพระเจ้า
ที่ที่เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพนะคะ
อืม
นะคะไปไปเป็นหมอดูอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่า เอ่อต้องต้องต้องไปก็มีอาถรรพ์เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้
อื
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมในการที่มาเชื่อในพระเจ้า
ค่ะ ก็ใช้เวลานานไหมก็ก็ถือว่าไม่นานไหมไม่นาน
ถึงประมาณ
เข้าใจเพราะว่า
กี่เดือนกี่ปี
ประมาณสักเอ่อเข้ามาสักสองรอบค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ชวนไปคริสตจักร
อืม
บอกว่าไปดูไหมเขาเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานผมเขาเป็นคนที่เล่นดนตรีได้
ครับ
นะคะแล้วเคย
โอ้เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรี
ค่ะค่ะ
ก็เห็นพี่มิโกะเอารูปนี้มาให้ดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่รุ่น
อันนี้ถ่ายไว้แต่ตอนไหนเนี่ย
ตอนตอนภาษาตอนยี่สิบสองปีค่ะตอนนั้นเป็นชุดอัลบั้มแรกที่ที่ทำก็คือกับทำกับน้องสาว
อ๋อครับ
มิโกะยูโนะค่ะ
โอ้
มิโกะยูโนะเป็นเป็น
เหมือนฝาแฝดเลยนะ
เป็นเป็นพี่น้อง
เหมือนฝาแฝดเลยนะ
ค่ะเป็นพี่น้องกันต่างกันอยู่
ฝาแฝดหรือเปล่า
อ่าเป็นเป็นฝาไม่ไม่ไม่ใช่ฝาแฝดเป็นเป็นเป็นน้องสาวค่ะชื่อยูโนะ
ไม่ใช่ฝาแฝดเนาะ อ๋อครับ
ค่ะแต่นี่ชื่อมิชิโกะค่ะ
เอ้า แล้วแล้วทำไมชื่อเป็นแบบเหมือนญี่ปุ่น
อ่าเขามีเชื้อสายมีเอ่อคุณพ่อมีเชื้อสายลูกค้รึ่ง
ไม่เข้าใจว่า โอ ลูกครึ่ง
ของญี่ปุ่นค่ะตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่รุ่นสมัยสงครามโลกนะคะ
อ่าครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากเชื่อพระเจ้าแล้ว
ค่ะ
เราได้รับพรอะไรกับการที่เรามารับเชื่อพระเจ้า
โอ้มากมายเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าพื้นฐานเป็นคนเข้าใจเรื่องวิญญาณ
ครับ
ก็เลย ทำให้เข้าใจพระเจ้าได้ง่ายมาก ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยคือมันพูดง่ายว่าวิญญาณต่างๆไม่มารบกวนเลยธรรมดานี้ถ้ากลับมาสกลนครเนี่ย
อืม
เขาจะออกมาตามหน้าต่างประตูให้เราเห็นแล้วซึ่งซึ่งเราเป็นคนมีนิมิตหมายซึ่งซึ่งแบบนั้นเนี่ยเราเราเข้าใจอยู่แล้วค่ะ
อืม คือเราสัมผัสได้เขามีเรามี sixth sense ว่าง่าย
ใช่เราเราเป็นอย่างนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้เป็นไง
ครับ ครับ
แต่พอมาเจอพระเจ้าเลยรู้ว่า ใช่เลยอันนี้แหละที่เราต้องการค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะที่เราคอยมานานมากค่ะ
แล้ว สิ่งนั้นเอ่อก็คือพระเจ้าสามารถปลดปล่อยเราออกจากอำนาจของผีมารซาตานเนาะ
ค่ะใช่เลยค่ะ
คือเราไม่ต้องไปตกอยู่ภายใต้การ
ค่ะ
การแบบควบคุมของผีมารซาตานเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นฐานเป็นหมอดูก็รู้อยู่แล้วว่าต้องสวดมนต์ต้องถือศีลต้องเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูดวงเนี่ยต้องเอาไปทำบุญหมด
ตอนที่มาเชื่อพระเจ้าล่ะอายุเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนั้นก็ประมาณสัก ห้า ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบเนาะ
ห้าสิบแล้วค่ะค่ะ
เพราะตอนนี้ก็
ก็กำลังจะใกล้หกสิบ <laughs> ค่ะ
จะหกสิบแล้วก็ประมาณ
สิบปี
ถึงถึงสิบปีไหม
ค่ะสิบปีค่ะ
สิบปีเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
น่าจะหลังผมเนาะ
ค่ะใช่
หลังผมเพราะว่าผมเชื่อในปีห้าสอง ตอนนี้ก็หกห้าแล้ว
ค่ะ
สิบสิบกว่า
ตอนตอนนั้นอาจจะ
สิบกว่าปีสิบสิบกว่าปี
เอ่อสักสี่สิบแปดสี่อะไรสิบแปดค่ะก็สักสิบสองปีได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เยอะกว่าผมสิเพราะว่าผม
ค่ะ
มาเชื่อพระเจ้าตอนอายุ อ่าสี่สิบสองเนี่ยผมมาเชื่อพระเจ้านะ
อ๋อค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
แล้ว แล้วก็ได้รับนอกจากได้รับการปลดปล่อยจากผีมารซาตานแล้ว
ค่ะ
เราได้รับพระพรอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
มากเลยค่ะ ทุกอย่าง เอ่อ ครอบครัวจากที่มีปัญหากันหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็เปลี่ยนแปลงเพราะเพราะเราเป็นคริสเตียนคนแรกแต่วงตระกูล
โอ้เป็นคนแรกเลย
เป็นวงตระกูลค่ะและหลังจากนั้นก็ดึงลูกชายเข้ามา
ครับ ครับ
ซึ่งลูกชายก็สนใจ เอ่อ เขาเป็นคนมีคุณธรรมอยู่แล้ว ก็ดึงเข้ามา
ครับ
บอกว่าเนี่ยพระเจ้าคือใช่เลย ก็ดึงเข้ามา และณเวลานี้ดีใจมากๆก็คือทุกคนในครอบครัวเรานะฮะ
อืม เข้ามาหมดเลย
มีลูกมาหมดเลยค่ะ
อืม
ลูกชายมีสองคน
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะ แล้วก็สามีก็ค่ะ
แสดงว่าคุณมิโกะเป็นคนที่ มีความรักในพระเจ้าแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสในความรักของพระเจ้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยถือโอกาสประกาศคนใกล้ตัวก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
พูดง่ายๆว่าพระเจ้าเนี่ยเราเรามอบสิ่งนี้ให้เขาเนี่ยเราถือว่าเราให้ทรัพย์สมบัติมหาศาล
ครับ
ซึ่งมากกว่าสิ่งที่เรามีข้างกายเนี่ยสารพัดเป็นร้อยร้อยล้านพันล้านมันมันเทียบไม่ได้กับการที่วิญญาณของเขาจะได้ขึ้นบนสวรรค์ค่ะ
ครับ ครับ
และเชื่อมั่นว่าการตายแล้วมันมีเกิดการเกิดจริงๆ
ครับ
ค่ะ
แล้ว คิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ย
ค่ะ
จะ รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาหรือว่า จะยังไงต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ขอพระเจ้าทรงนำเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะทำงานรับใช้เต็มที่
ในเรื่องของ
ขับของพระเจ้าโดยตรงค่ะ
การประกาศหรือว่าเล่นดนตรี
ค่ะ การประกาศเล่นดนตรีคือเล่นดนตรีเนี่ยเราสามารถดึงคนที่เป็นรุ่นใหม่ลงขึ้นมาเล่นดนตรีกับเราได้นะฮะ แล้วก็สิ่งอื่นๆเนี่ยก็ เราเราพร้อมที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่เรารักนะฮะ
ครับ
ได้ได้เจอในสิ่งที่ ที่ดี
ครับ
นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดของของที่เราเราเราได้สัมผัสเรารู้ว่านี่แหละใช่แล้วค่ะ
ครับ
ที่ที่เราต้องรอดค่ะ
ก็ เห็นเห็นบอกว่าในช่วงนี้ น้องไบเบิลหลานชายเนาะ
ค่ะ หลานตัวเล็กค่ะ
หลานชายคนเล็กเลยได้มีโอกาสไปเรียนคีย์บอร์ดคือวางอนาคตให้กับหลานแล้วว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อนาคตข้างหน้าก็อยากจะให้ไปรับใช้ด้วย
จะได้เล่นดนตรี ใช่ค่ะ ใช่
คือตอนนี้ก็โอ้ทั้งบ้านเลยเนาะ
ค่ะ ทั้งบ้านค่ะ ทั้งลูกหลานครอบครัวคิดว่า
คือ เสี่ยก้อยก็ตีกลอง
ค่ะ
อ่า
สามีก็ตีกลองค่ะ
อ่าเสี่ยก้อยตีกลองคุณมิโกะอ่าเล่นกีตาร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คิดก็ ตีกลอง
ค่ะ
แล้วก็
แล้ว อี คิว อี คิวอะไรซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ชื่อเอลหา
อ่าคิวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ร้องนำเนาะ
ค่ะ ค่ะ เป็นนักร้องนำที่โบสถ์ค่ะ
เนาะอนาคตข้างหน้าก็น้องไบเบิลเนาะก็จะเล่นคีย์บอร์ด
ค่ะก็เล่นคีย์บอร์ดค่ะ
โอ้ผมกำลัง กำลัง กำลังจะบอกเลยว่าเออ อนาคตข้างหน้านี่อยากให้น้องไบเบิลได้มีโอกาสได้ เล่นคีย์บอร์ดเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เด็กๆนี้แค่เขาเล่นเขาก็
ค่ะ
เรียกว่า ความคล่องตัวเขามี
ค่ะ วันนี้ก็ไปเรียนนะไปเรียนคีย์บอร์ดกับกับครูยูโนะนี่แหละค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าน้องสาวเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นบ้านดนตรี
ครับ
ซึ่งเอ่อเรียนดนตรีเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้แต่ก็สักวันหนึ่งเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำให้ให้ทั้งหมด
มีโอกาสที่อยากจะเปิดอยากเปิดโบสถ์เป็นของตัวเองไหม
ค่ะ คิดค่ะคิดคิดว่าถ้าพระเจ้าทรงนำขอให้ได้ได้มีโอกาสเอ่อได้ทำโบสถ์เพื่อจะให้เป็นที่รวมของเอ่อทุกๆคนที่จะเอ่อเราจะนำความรอดให้หาเขาได้นะคะอาจจะได้มาคุยกันมาปรึกษากันแล้วมาร่วมนมัสการด้วยกัน
ก็ยังไม่แน่เนาะอนาคตข้างหน้าเผื่อว่าอยากจะไปอยู่ที่มุกดาหาร
ค่ะ
ก็อาจจะไปเป็นคริสตจักร
อ๋อ
ลูกอยู่ที่มุกดาหารก็ได้เนาะ
เนี่ยมุกมุกดาหารก็คุณแม่อยู่ที่นู่นนะคะก็
อ่า ครับ
พยายามให้เขารู้ว่าตรงนี้เอ่อเป็นยังไงเพราะว่าแม่ก็อาจจะคิดว่าเขาเคยเป็นเอ่อเป็นศาสนาเก่าแต่จริงๆแล้วทุกศาสนาดีใช่
ครับ ครับได้
ยอมรับนะคะแต่ว่าเหมือนว่าองค์เทพทุกองค์รักเราแต่ท่านช่วยเราไม่ได้คือท่านไม่สามารถที่จะปลดบาปให้เราได้
ครับ
ท่านรักเรานะคะพญานาคก็รักเรา
อ่า
เอ่อพระแม่กวนอิมก็รักเราเทพทุกองค์รักเราแต่ท่านไม่สามารถฉุดช่วยในในการที่รอดได้ไม่สามารถไถ่บาปได้
ครับ ครับ โอเค
แต่มีพระเยซูนี่แหละค่ะ
ครับ
ท่านยอมตายแล้วมาตรึงกางเขนเลือดของท่านเลือดออกทุกอย่างเนี่ยท่านยอมตายเพื่อมนุษย์ที่เชื่อ
โอเคเนาะ
ใช่
สำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
พี่มิโกะนะที่เป็นพยานให้กับทาง
ค่ะ
ที ซี Channel นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ก็ เหมือนอย่างที่คุณมิโกะ เป็นพยานแล้วนะครับบอกว่าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูก็จะสามารถรอดจากความบาปนะแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ เข้าสู่สวรรค์ได้ก็ ฝากไว้กับ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปถ้าอยากรู้จักพระเจ้า ต้องเข้าไปหาคนที่เชื่อในพระเจ้าแล้วก็ เข้าไปศึกษาข้อมูลที่คริสตจักรใกล้บ้านท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย